ครับสวัสดี ท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้เรามาอยู่กับ Roblox Blox Fruits กันนะ วันนี้เราจะมาสอนทำบั๊กบั๊กหนึ่งซึ่งเป็นบั๊กที่เออก็อยู่ที่ ก็แค่คลิปไม่มีอะไรมากนอกจากการสอนทำบั๊กอย่างหนึ่งชื่อผมเจอบั๊กนี้โดยบังเอิญไม่รู้นะว่าเขาแก้ยังน่าจะยังไม่แก้นะ ฮะคือ เอาเป็นว่านะผมมีขาดสติ มาร์ทก็ทน อือหือ skill cooldown อย่างนาน ต้องรอ ต้องรอให้มัน cooldown เสร็จอ่ะนะ งั้นถ้า cooldown เสร็จเดี๋ยวผมเปิดคลิปต่อเล่น โอเค เหลือใกล้เสร็จแล้ว อ่ะนะ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ กี้อย่าสนใจกันเลยก็ได้ เอาเป็นว่านะว่าตอนนี้เลยอีกไม่กี่วินาทีมันก็จะรีเสร็จแล้ว บันนี้ใช้เวลาทำโคตรนาน แต่ก็เอาเถอะแค่จะมาสอนเล่นๆวิธีการทำบล็อกนี้ เปิด หาไฟแล้วก็ <laughs> เป็นไง ขาดำซันจิไม่รู้ว่ามันจะอยู่นานแบบน่าจะอยู่แบบไม่ค่อยถาวร แต่ก็แค่ทำให้มันดูเท่แบบเนี้ย ใช่ว่าอันนี้เป็นหน้าปกดีๆเลยดีกว่า ฮิฮิ และนี่จะเป็นเผ่ามิงเลสามมันก็เลยจะดูเท่แบบเนี้ย มันก็เหมือนวิ่งติดไฟอยู่นะ มันไม่มันคือผมแค่มาสอนการทำบั๊กนี้ ซึ่งบั๊กนี้ผมเจอโดยบังเอิญผมไม่ได้ค้นหาผมเจอโดยบังเอิญจริงๆนะเว้ย แค่ระหว่างที่ผมอะพยายามเก็บม้าขาดับสจีอะ แล้ว แล้วพอระหว่างนั้นน่ะดันไปเปลี่ยนเป็นแบบนี้ทีระหว่างที่ขาดำกำลังทำงานอยู่ไอ้เงี้ย แล้วคือมันอยู่นานมากเลยนะ แต่คือมันน่าจะไม่ค่อยถาวรสักเท่าไหร่อันนะถ้าเกิดตายมันน่าจะโดนรีนั่นแหละ บอสเกิดไหมอ่ะ คลิปนี้จะไม่ค่อยมีอะไรมากนอกจากการ สอนทำขาดาบซันจิ แล้วก็ไอคลิปบอกฟุตอันแรกที่ผมลงไปที่มีการสอน สอนค่ะ ทำเปิดประตูเชิงคุกก็โคตรดูง่อยเลย ทำไปทำไมก็ไม่รู้ แต่ข้อเสียของขาดำนี้ก็คือมันอยู่ไม่ถาวรเมื่อเกิดคุณตายก็คือจบ หายไปเลยขาดำเนี่ยถ้าเกิดคุณตายนะ ผมยังไม่เคยตายนะแต่ถ้า แต่ เราเสียหน่อยแล้วช่วงนี้ โอ้ยลืมไป มันโอ้ เกือบละ เกือบลืมเคลือบหาก อืม ลืมเคลือบหาคิดทีเดียว เคลือบหาคี มันนี่ขี้เกียจหัว จ้า คือที่แบบโคตรมั่ว เลเวลอัพ ไม่มีการเพิ่มค่า หัวกันแล้วสินะเท่าที่คิด ถ้าจะฆ่าหมอนแล้วก็ไม่น่าได้ค่าหัวละ ที่น่าเป็นเรื่องที่เวนมาก ลืมเปิดฮาคิทีตัวเองแตก แล้วก็ใช่มันไม่ถาวรตายปุ๊บหายปุ๊บเลย ก็เอาแต่นะ คลิปนี้มันไม่มีอะไรมากไม่เป็นคลิปห้านาทีที่ไม่รู้จะทำไปทำเพื่ออะไร แต่ก็เอาเถอะนะฉันว่าฉันควรเปลี่ยนคลิปนี้ให้กลายเป็นคลิป short ดีไหมเนี่ยเอาให้ ก็แค่จะมาบอกบัตรดีซี่ก็เป็นบัตรที่โคตรดูดีเลยนะ รีตัวดีกว่า โอ้ยสิง มันไม่ยอมหายให้ด้วย cooldown อะ ไม่รู้ว่า cooldown คืออันสุดท้ายมันจะรีนานไปไหน ขาดอะไรสักทีคือเปิดแบบเยอะแต่ก็แต่ตอนที่คลิปมันก็เป็นแบบนี้ ควรโอ้ไม่ดีกว่าฉันคงไม่ พอลตี้มันเล็กมาก ฮะ ทำไมก็ จะมาจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละ เหตุผลหลักเลยที่จะคลิปนี้เป็นคลิปที่ห้านาทีก็เพราะ เพราะว่าคลิปนี้ถึงแม้จะไม่ได้ ได้ลงนานเพราะช่วง นี้ก็ พักบ้างนะแต่ก็เอาเถอะกราบจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับท่านผู้ชมทั้งหลายวันคลิปนี้มันก็มีแค่การสอนวิธีจำทำแบบโคอะไรมันก็ดูดีนะแต่ถ้าเกิดคุณตายปุ๊บคือจบเลยจบเลยแต่ก็คือ ขอกราบ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย